หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแถลงสถานการณ์น้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยเปิดเผยว่าถือเป็นข่าวดีที่วันนี้ระดับน้ำทะเลหนุนสูงต่ำกว่าที่คาดการไว้โดยระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาสูงเพียงสองเมตรสี่สิบสี่เซนติเมตรเท่านั้นประกอบกับน้ำเหนือบางส่วนเริ่มทรงตัวและระดับน้ำในคลองรังสิตที่ลดลง หากเป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆจะช่วยให้แก้ปัญหาได้ดียิ่งขึ้นแต่ทั้งนี้ยังคงมีความเป็นห่วงพื้นที่หลักสี่ที่ระดับน้ำยังคงสูงและขยายวงกว้างรวมถึงฝั่งธนบุรีในเขตบางพลัดทวีวัฒนาตลิ่งชันซึ่งมีน้ำจากจังหวัดนครปฐมไหลเข้ามาสมทบทำให้กรุงเทพมหานครต้องติดตามพื้นที่เขตบางแคอย่างใกล้ชิดเพิ่มเติม นอกจากนี้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครยังกล่าวด้วยว่าแม้ในหลายพื้นที่อาจจะไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมแต่ก็ยังพูดไม่ได้ว่ากรุงเทพมหานครผ่านพ้นวิกฤตไปแล้ว
พอจะมี ข่าวดี อยู่บ้างนะครับ ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาสูงสุด คาดหวังได้ว่าช่วงน้ำทะเลหนุนสูงสุด ในช่วงนี้ได้ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็ จะมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับ ดังนั้นเนี่ย พี่น้องก็พี่น้องประชาชนในจำนวนมากก็ได้เดือดร้อนจากการที่น้ำระดับน้ำน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา สูงมากในช่วง สองสามวันที่ผ่านมานะครับ พี่น้องชาวทรงวาดพี่น้องชาวเขตดุสิตนะครับเป็นต้นนะครับ แต่ คิดว่าโดยภาพรวมทุกท่านคงจะเห็นด้วยว่า ปัญหาที่ได้เกิดขึ้น จากการที่ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา สูงมากนี้นะครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นได้เกิดขึ้นใน ขอบเขตที่ค่อนข้างจำกัด
จนขณะนี้กรุงเทพมหานครมีพื้นที่ประกาศอพยพทั้งเขตรวมหกเขตแล้วได้แก่ดอนเมืองสายไหมบางพลัดทวีวัฒนาตลิ่งชันและหลักสี่มีพื้นที่เฝ้าระวังพิเศษห้าเขตได้แก่บางเขนจตุจักรลาดพร้าววังทองหลางบางซื่อและพื้นที่เฝ้าระวังได้แก่คันนายาวคลองสามวามีนบุรีหนองจอกและลาดกระบัง ส่วนประชาชนริมแม่น้ำเจ้าพระยารวมทั้งริมคลองบางกอกน้อยคลองมหาสวัสดิ์ยังคงต้องเฝ้าระวังค่ะส่วนคลองต่างๆระดับน้ำยังทรงตัวอาจมีปรับสูงขึ้นบ้างเล็กน้อยขณะที่คลองเปรมประชากรระดับน้ำยังคงสูงล้น